สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับอินเดอร์นะคะ วันนี้เราจะไปดูคลิปจากช่อง Star Hunter Entertainment นะคะ เราทำเสียงนี้เพราะว่ามันน่ากลัว
ค่ะ
เรื่องข่มขลังนะคะ
ข่มขลัง
เป็น Official Pilot นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
จ้ะ
มีความแบบว่าเล่นของอะไรอย่างนั้น
อืม
อ่า
น่าสนใจน่าสนใจ เริ่มมี จี แอล ใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ
เออเป็นแนวใหม่ๆอ่าอ่ามีสักยันต์สักยันต์อือหือ
อืมอะไรใหม่ๆอืมเลิศเลยล่ะ
อืมโห
ที่นี่น่ะเหรอ เรือนแม่ครูบุหลัน
อืม
อ่ะแม่ครู
แม่ครูแล้วหนึ่ง
แม่ครูบ้าง อ่ะแม่ครูบ้างนะ
เรือนเดียวกับพ่อครูเลยนะผมว่า
จริงเหรอ
เรือนเดียวกับพ่อครูอะ
น่าจะเป็น อันนี้เป็นเรื่องในปัจจุบันใช่ไหมเนี่ยเนาะ
อืม
คิดคิดว่า น่าจะเป็นเรื่องราวที่เกิดในปัจจุบัน
อืม
แบบไม่ได้ย้อนอดีตอะไรเงี้ยเนาะ
น่ากลัวนะข้างหลัง
อืม
สวยมากอืมจะมาตกหลุมรักแม่ครู
<laughs> อ่าบทประพันธ์บทประพันธ์
น่าจะมาจากนิยายนะคะเรื่องนี้
เออ
หากคืนนี้ไม่มาให้ฉันพบหน้า
โอ้โห
ก็อย่าหวังจะได้
คุณ
เลิศเลยล่ะ
หลับใหลอย่างเป็นสุข
ถูกมนต์คาถาเลย
อืมโอ้
ลูกแก้ว อ่ะ อันดา อ่า
คนใหม่หมดเลยนะเนาะ
ไม่ใหม่นะลูกแก้วกับอันดาเราเคยเออเราเคยเห็นอยู่นะ
หรอ ผมไม่เคยเห็นอะ
แต่คนเมื่อกี้เราไม่เคยเห็น
อืมอ่าจบแล้ว
อืม
น่าดูนะ
น่ากลัวด้วย <laughs> เออ
น่าสนใจมาก
น่าสนใจ น่าสนใจ
อ่ามีพ่อครูและอันนี้เป็นแม่ครู
อ่า เป็นแม่ครูทำไมเขาให้เราดูแค่สองนาทีเองคะ
อ่า น้อยไปนะคะไพลอต
นึกว่าจะแบบเยอะกว่านี้เพราะมันเป็นคำว่าไพลอต
เออเป็นไงบ้างล่ะเป็นไงบ้างล่ะ
เนาะ ใช่ อ่า
เออ
น่าดู
น่าดูเลยล่ะ
เนี่ยจำได้ลูกแก้วอันดาเนี่ยเราเคยได้ยินชื่ออยู่
หรอ
เราเคยเห็นเขาอยู่ อืม
ก็เดี๋ยวเราติดตามนะคะว่าจะเป็นยังไงอาจจะมี Pilot อันต่อมาอีกไหม <laughs> ขอวอนมีเถอะเพราะว่าอันนี้แค่สองนาทีเองเนาะ
อืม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  อืม
เราอยากดูแบบเต็มๆนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามว่าจะมีออกมาเมื่อไหร่นะเรื่องนี้
อืม ใช่จ้า
โอเคจ้า ก็ Inder นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe หรือกดติดตามช่อง Inder ของเราด้วย แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่างๆนะคะ ที่เราลงทางช่องต่อๆแล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะ ก็ไปติดตามกันได้จ้า
ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อๆไป
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้าเพียง